บทที่สี่สิบสอง ขอประทานโทษครับ กาญชนกพูด ผมไม่ทราบว่าท่านมีแขก เข้ามาเถอะการ นนท์พยักหน้าและหันไปมองกุลชาติ คนนี้แหละที่เขาคล่องเรื่องม้า ชื่อการสินทบ คล่องหลายอย่าง งานทำไร่ โรงสี โรงหีบอ้อย ทำเป็นหมด เป็นคนงานที่มีค่ามากสำหรับผม การมารู้จักกับกัปตันกุลชาติรุจิเทพเสียที เสียสิที่เพิ่งเอาเรือมาจอดวันก่อน เคยพบกันแล้วครับ กุลชาติหัวเราะ เขาเอาเรือไปส่งของให้เรือของคุณ ขากลับเลยแวะขึ้นเรือผม เพราะรู้จักกับคนบนเรือ พื้นเพเดิมเขาอยู่ทางบ้านผมเอง อืม อย่างนั้นหรือ นี่เป็นความรู้ใหม่ นนท์หัวเราะ เอ แล้วที่ว่าเคยทำงานเลี้ยงม้า ทำกับน้องชายของคุณกุลชาติหรือเปล่า กุลชาติตอบแทนว่า เปล่าครับ น้องผมชอบทำงานคนเดียว มีคนงานช่วยบ้าง แต่ผมก็รู้จักคนงานพวกนั้นทุกคน กาญชนกไหว้กุลชาติ แต่กุลชาติส่งมือให้จับ เขาถามยิ้มๆว่า นี่นุ่งกางเกงขาสั้นอย่างนี้เลยหรือ ทำงานน่ะ ทุกวันเลย นนท์ตอบแทน การเขาขี้ร้อน แล้วก็ทำงานตากแดดทุกวันที่จริงผมก็ชอบเหมือนกันกางเกงขาสั้น กุลชาติยังยิ้ม แต่เมียผมไม่ชอบ เขาว่าผมผอมไป นุ่งกางเกงขายาวดีกว่า น้องชายผมก็ชอบนุ่งกางเกงขาสั้นแบบนี้ สาวๆมองตาปลอยไปเลยครับ กาญชนกปลายตามองเหมือนจะค้อน แต่ก็เลยไปนั่งที่โต๊ะข้างนนท์ซึ่งกำลังหัวเราะถูกใจ รายนี้สาวก็มองตาปลอยไปหลายคนแล้วเหมือนกัน นนท์เล่าไม่รู้มองว่าเพราะถูกตาหรือมองเพราะเห็นแปลก ไอ้ที่แน่ๆก็คือผู้ชายก่อนนี้ก็มีคนเดียวที่นุ่งกางเกงฟิตขาสั้นกุดแบบนี้ ลูกสาวผมก็มองค้อนอยู่บ่อยๆ กุลชาติมองกาญชนกด้วยดวงตาฉายแววขัน กาญชนกก็เลยขยับตัวอย่างอึดอัดอยู่บ้าง พอดีคนใช้ยกจานอาหารเข้ามาพร้อมถ้วยกาแฟควันกรุ่นหอมฉุย กาญชนกก็เลยหันไปสนใจอาหารแทน เขามากินข้าวเย็นกับผมเขามากินข้าวกับผมเช้าเย็นทุกวัน นนท์พูดกับกุลชาติ ให้มาอยู่ใกล้ๆจะได้หารือกันบ่อยๆทีแรกก็อยู่ทางโกดังเก็บของโน่นจะเรียกหารือทีก็ลำบากเลยย้ายมาอยู่ใกล้บ้านเสียเลย อ๋อครับ กุลชาติตอบรับยิ้มยิ้ม ผมมาขอสเก็ตโรงเลื่อยที่ผมเสนอให้พิจารณาด้วยครับ กาญชนกพูด หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างเขาว่างเพราะโรงหีบจะเสร็จอยู่แล้วอยากลงมือเสียเลย เมื่อไหร่ล่ะพรุ่งนี้ครับ เอาสิเดี๋ยวจะให้คนไปหยิบมาให้ บุรุษทั้งสามสนทนากันเงียบๆเมื่อเสร็จจากการรับประทานอาหารกุลชาติก็บอกว่า เมื่อท่านจะแวะไปเยี่ยมบ้านผมพาการเขาไปด้วยก็ดีนะครับเขาเป็นคนทางนั้นพอรู้ทางท่านจะสะดวกมากขึ้นผมกับภรรยาอยู่ในเมืองเพราะผมต้องดูแลงานบริษัทด้วยแต่พ่อแม่ผมอยู่ไร่นอกเมืองออกไปถ้าจะไปจริงๆผมก็จะจัดรถไปคอยรับแต่มีคนรู้ทางไปด้วยก็จะสะดวกมากขึ้น ท่านจะไปบ้านไร่ของคุณกุลชาติเหรอครับ กาญชนกถาม ใช่ว่าจะไปเพราะยังไม่เคยแวะไปทางนั้นอยากดูเหมือนกันว่าเทพรุษเขาทำอะไรกันบ้าง ผมเต็มใจพาชมงานครับกุลชาติพูด กาญชนกนิ้วหน้าเพราะไม่อยากไปไกลสุนันทินี แหม งั้นก็ดีสิ นนท์พูด การว่าไง คงชอบละสิ ที่จะได้กลับไป ที่จะได้กลับไปเยี่ยมบ้าน กาญชนกยิ้มชืดๆกุลชาติมองอย่างขันๆก่อนจะพูดต่อ ผมเชิญทั้งครอบครัวเลยนะครับคุณสุนันทินีด้วยที่บ้านไร่ของพ่อแม่ผมกว้างขวางพักได้สบายครับอากาศดีอยู่นอกเมืองแต่วิ่งรถเข้าเมืองเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ไกลเท่าไหร่ ผมว่าท่านและคุณสุคงชอบมากครับ เอาสิสุเขาก็คงอยากไปมาอยู่ที่เกาะนี้สักพักแล้วไม่ได้ไปไหนเลย เมื่อไหร่ดีครับผมจะไปเตรียมต้อนรับ ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นหรอกเอาไว้สักตุลาเป็นไงแล้วผมจะไปบอกให้แน่อีกที ได้ครับตุลาก็ดีเหมือนกัน กุลชาติยื่นมือข้ามโต๊ะมาและนนท์ก็จับเขย่าแรงๆเป็นอันว่าตกลงกัน กุลชาติหันมาพยักยิ้มกับกาญชนก นิดหนึ่งก่อนจะตามนนท์ออกไปข้างนอกสุนันทินีคอยโอกาสอยู่แล้วพอเห็นบิดากับแขกออกจากบ้านก็รีบลงบันไดมาโดยเร็วหวังว่าคงจะดักกาญชนกได้ทัน หล่อนเห็นเขามาแต่ไม่อยากลงไปร่วมโต๊ะเพราะมีกุลชาติอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าหล่อนรังเกียจกุลชาติแต่หล่อนรู้สึกประดักประเดิดชอบกลที่จะเผชิญหน้ากับเขาซึ่งเป็นรุจิเทพแท้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับผู้ใหญ่ในวงการบริหารขณะที่หล่อนเองรู้สึกเป็นรู้สึกตัวเป็นรุจิเทพจอมปลอม และคนที่ให้หล่อนใช้นามสกุลนี้ก็อาจจะจอมปลอมจริงๆด้วย หล่อนคงขายหน้ามากถ้ารู้ว่ามาใช้นามสกุลนี้โดยไม่มีสิทธิ์ หล่อนอาจจะเป็นนางสุนันทินีสินทบก็ได้ หล่อนรอเขาอย่างใจจดใจจ่อพอรู้ว่ามาก็รีบสวมเสื้อทับชุดนอนเดินออกมาจากห้องแต่ยังไม่กล้าลงบันได หล่อนลงมาพบกาญชนกอยู่ที่ห้องรับประทานอาหารเขากำลังรวบรวมกระดาษปึกหนึ่งเข้าแฟ้มผิวปากเบาๆอย่างอารมณ์ดี สุนันทินีถอนใจโล่งอกว่าจับตัวได้ทันก่อนเขาจะออกไปทำงานกลางไร่แถวไหนก็ไม่รู้ คุณกาญชนก เขาสะดุ้งเหลียวมามองเสียงผิวปากขาดหายไปครู่หนึ่งก็กลายเป็นเสียงหวิวอย่างจงใจ โอ้โห เทพธิดาที่ไหนมาโปรดคนยากแต่เช้าชุดนี้โป๊ซะด้วยสิ สุนันทินีชะงักก้มหน้ามองดูตัวเองแล้วก็หน้าแดง อารามรีบร้อนหล่อนคว้าเสื้อใกล้มือได้ก็สวมมาเลย ชุดนอนชั้นในบางเสื้อคลุมก็บางสวมสองชั้นก็พอจะช่วยกำบังอะไรต่อมีอะไรได้บ้างหรอกแต่เผอิญชายเสื้อคลุมซึ่งควรจะทบกันตรงหน้าอย่างเรียบร้อยนั้นขณะนี้เปิดลุยอยู่เห็นชุดนอนบางใสอย่างสบายตา หล่อนรีบจับสองชายทบแล้วกลัดดุมเสียปลอบใจตัวเองว่าเขาก็เคยเห็นยิ่งกว่านี้ถึงจะอายพยายามระงับเสียแล้วก็ตาม ทำไมเขาต้องมองยิ้มยิ้มอย่างนั้นด้วยก็ไม่รู้ล่ะ เมื่อวานไปไหนมาคะ หล่อนเดินไปหาเขา มองหาอยู่ทั้งคืนไม่เห็นเลย ทั้งคืนเลยหรือ ก็ตลอดงานเลี้ยงนั่นแหละ หล่อนระวังไม่เดินเข้าไปใกล้เขาจนเกินไปรู้สึกว่าคนคนนี้เข้าใกล้แล้วอันตรายทั้งๆที่หล่อนเองก็อยากจะเข้าใกล้เสมอเสมอ เขายิ้มตามองทรวงอกอวบใต้ผ้าบางเนียนน่าดู ผมมีงานยุ่งอยู่ที่โรงหีบ งานเร่งกันทั้งคืนคงว่างได้งีบก็ตอน ค่อยว่างได้งีบก็ตอน ตีสามนี่เอง รู้แล้วค่ะคุณพ่อบอกว่ามีความจำเป็นแต่ทำไมเกิดจะต้องมีความจำเป็นหรืองานเร่งด่วนขึ้นมาตอนนี้ด้วย ผมจะทราบได้ยังไงงานมันเกิดยุ่งขึ้นเฉยๆผมก็ไม่รู้ตัวมาก่อนว่าจะมีเรื่องยุ่ง คงเพิ่งรู้ตอนทราบว่ากัปตันกุลชาติจะมากะมั้ง เขาก็เผอิญให้ท่านเลี้ยงวันที่ผมมีงานผมจะทำยังไงผมเคยทำงานกลางคืนก็หลายหนเผอิญไม่มีแขกคุณก็เลยไม่รู้ อย่าเลี่ยงเลยคุณจงใจหลบหน้าคุณกุลชาติหรือเปล่า เรื่องอะไรล่ะครับ เขาอาจรู้ว่าคุณเป็นใครนะสิ ผมก็เป็นผมสิครับ เขาอาจรู้ว่าคุณแอบอ้าง อะไรนะครับ ฉันจดทะเบียนกับคุณถูกต้องแต่นามสกุลรุจิเทพนี่ถูกต้องหรือเปล่าหรือคุณเอาของเขามาใช้เฉยๆเพราะเห็นสกุลใหญ่ดี พูดอย่างนั้นผมก็พิสูจน์ไม่ได้หรอกนันเขายกไหล่แต่หลักฐานที่อำเภอคงมีสูติบัตรที่บ้านผมก็มี เวลานี้ผมไม่มีอะไรแสดงหรอกอย่างน้อยนั่นก็ไม่น่าสงสัยอะไรเลยนี่ตอนผมเข้าคุกน่ะผมไม่มีปัญญาปลอมชื่อหรอกเขาตรวจละเอียดแล้วให้ลุงเผาไปถามประชุมสิว่าผมชื่ออะไรในบัตรประชาชน หรือเห็นว่านามสกุลรุจิเทพจะหรูเกินตัวผมอยากใช้สินทบแทนก็ตามใจถึงผมจะชื่ออะไรนั่นก็ยังเป็นเมียผมอยู่ดี นี่คุณ ผมสาบานให้ก็ได้ว่าผมใช้นามสกุลรุจิเทพมาแต่เกิดแต่นันจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ พอค่ะไม่ต้องสาบานหรอก เขายืนมองหล่อนนิ่งๆอยู่ครู่หนึ่ง นันเป็นอะไรไปน่ะทำท่าหมางเมินชอบกลหมู่นี้ก็ไม่ค่อยพูดจากับผมเลยหรือมีข่าวอะไรที่อยากให้ผมรับรู้ ข่าวอะไรคะ ข่าวที่ผมควรทราบเป็นคนแรก หล่อนงงอยู่สักครู่ก็นึกออก อ๋ออย่าห่วงเลยค่ะคุณยังไม่มีโอกาสได้เป็นพ่อคนหรอกโล่งใจได้เลย ขอโอกาสผมใหม่สิผมอยากเป็นพ่อ เหลวไหล บอกมาก่อนพบกับตันกุลชาติคนนี้หรือยัง เมื่อเช้ายังกินข้าวด้วยกันเลย คุณเป็นญาติกับเขาหรือเปล่าถ้าเป็นเขาจะทิ้งผมเอาไว้อย่างนี้หรือ ไหนว่าเป็นรุจิเทพด้วยกันก็เป็นจริงๆแต่รุจิเทพมันมีออกเต็มเมืองรู้จักกันทั่วหน้าที่ไหน คุณเป็นญาติกับเขาหรือเปล่าถามจริงๆ ก็เป็นรุจิเทพด้วยกันนั่นแหละ เลยไม่รู้อะไรสักอย่างอย่างนี้จะมองหน้าเขาสนิทได้ยังไง ไม่เห็นจะมีปัญหาถ้าเขาถามว่าผัวนันชื่ออะไรก็บอกไปเลยว่าการชนกหรือไม่ก็ถามเลยว่าเขารู้จักผมหรือเปล่า ถามแล้ว เขาว่าไง ไม่รู้จักเขาว่าไม่เคยมีญาติชื่อการชนก แล้วผมจะไปรู้จักเขาได้ยังไงล่ะ สุนันทินีถอนใจและหันหนีไปเสียจากเขาการชนกเดินมาซ้อนหลังสอดแขนข้างหนึ่งกอดรัดหล่อนใต้อกรั้งนิดๆอย่างจงใจให้คอเสื้อหย่อนขณะใช้สายตาโลมลูบเนื้อนวลที่พุ่งผลิชวนมองสุนันทินีถอนใจอีก ไม่เอานะคะอย่าทำรุ่มร่ามเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า เขาจูบใบหูของหล่อน รางวัลผมก่อนสิแล้วผมจะไป หล่อนหันมานิ้วหน้ามองเขา จูบเดียวเท่านั้นเอง ไม่ขอมากหรอก สุนันทินีก็คิดว่าเขาไม่ได้ขออะไรมากมาย พอให้กันได้ หล่อนกลับตัวเขย่งเท้าขึ้น แตะริมฝีปากกับเขานิดหนึ่ง แล้วถอยกลับ แต่เขากลับรัดแขนหล่อนที่กอดหล่อนอยู่แน่นเข้า นี่นะหรือจูบ เขาถาม ก็ใช่นะสิ ไม่ไหวเลย ไม่ทันได้รู้รส แหม จะเอารสอะไรไม่ทราบ รสน้ำผึ้ง หมู่นี้ไม่ค่อยได้เจอกัน อะไรอะไรที่ผมสอนให้น่ะ ลืมหมดแล้วหรือ สุนันทินีไม่อยากถูกติเป็นนักเรียนไม่เอาไหน ก็เลยตั้งใจจุมพิตกาญชนกใหม่ หล่อนยกสองแขนกวัดรอบคอกาญชนก ดึงหน้าเขาโน้มลงมา เบียดตัวเข้าชิดจนเบียดอก และขาเบียดขา เขาอยากว่าหล่อนลืม หล่อนก็เลยจงใจใช้บทเรียนทั้งหมดที่เรียนมาจากเขานั้นเอง กลับมาใช้กับตัวเขา ด้วยจุมพิตที่เร่าร้อนระอุ ชนิดอาจจุดป่า อาจจุดป่าดำของเยอรมันให้ลุกโพลงไปทั้งป่า กาญชนกรู้สึกว่าขาอ่อนยวบ แต่สุนันทินีเองก็หนีไม่พ้นที่จะถูกไฟจุมพิตเผาผลาญ เมื่อหล่อนถอนริมฝีปากก็ยังอิงอกเขาอยู่ รู้สึกอ่อนใจ ต่างคนต่างแอบอิงกันอย่างอบอุ่น นันจ๋า กาญชนกกระซิบ จูบหวานอย่างนี้ยิ่งทำให้ทรมานนัก รู้หรือเปล่า ก็อยากขอเอง ทรมานเอง หล่อนไล้ผมสั้น เส้นสลวยที่ต้นคอเขาด้วยมือเบาๆ นันให้ตามที่ขอว่ากันไม่ได้นะคะ ขออีกทีได้ไหม สองสามทีก็ยังไหว และอย่าบ่นอีกนะ หล่อนเขย่งตัวขึ้นหาริมฝีปากเขาอีก คราวนี้กาญชนกไม่อยู่เฉย แต่เบี่ยงหน้าประทับริมฝีปากแย้มเผยอออกมา ดูดดื่มความหอมหวานอย่างกระหายและเร่าร้อน กำลังหลงละเมอจนลืมตัวในรสจุมพิตดุจน้ำผึ้งรวงที่ปรนเปรอให้กัน ก็มีเสียงทำลายผวังมาจากข้างหลัง อะแฮม สุนันทินีผวาออกห่างกาญชนก แรกทีเดียวหล่อนนึกโกรธว่าว่าถูกใครไม่ทราบเข้ามาขัดคอ แต่วินาทีต่อมาก็เกิดความกลัวเย็นเยียบจากศีรษะถึงปลายเท้า สิ่งที่หล่อนนึกกลัวอยู่เสมอได้เกิดขึ้นแล้ว มีคนจับได้ถึงความสัมพันธ์ล้ำลึกที่หล่อนมีอยู่กับกาญชนก หล่อนยืนตัวแข็งมองบุรุษร่างสูงที่ยืนอยู่หน้าประตู กัปตันกุลชาติรุจิเทพ วางสีหน้าเฉยและสุภาพ สุนันทินีนึกได้ว่าเสื้อนอนและเสื้อคลุมนั้นบางพอกัน จึงรีบจับชายด้านหน้าทบกันมือสั่น กาญชนกก้าวขึ้นหน้า หล่อนก็เลยได้สติเข้าแอบหลังเขา มองกุลชาติด้วยดวงตาตระหนก หล่อนพยายามคิดหาข้อแก้ตัวว่าทำไมกุลชาติจึงมาพบกาญชนกกับหล่อนในสภาพเช่นนี้ แต่นึกอะไรไม่ออกจริงๆ กุลชาติเป็นคนที่ตั้งสติได้ก่อน ต้องขอโทษมากเลยครับ เขาพูด ผมเพิ่งรู้ตัวว่าลืมบุหรี่กับไม้ขีด ต้องขอให้ท่านรออยู่ที่รถกลับเข้ามาเอา เขาเดินไปที่เก้าอี้ ซึ่งเขานั่งรับประทานอาหารข้างนน หยิบของซึ่งต้องการวางอยู่ตรงนั้นจริงๆ แล้วก็เดินไปที่ประตู เขายิ้มชอบกลเมื่อหันมามองแต่ละคน และยกมือแตะหน้าผากนิดหนึ่ง สวัสดีการ เขาพูดแล้วโค้งศีรษะนิดหนึ่งมาทางสุนันทินี สวัสดีครับ คุณสุนันทินี เขาออกไปจากห้องปิดประตูให้เสียด้วย ซึ่งประตูนี้เดิมปิดอยู่ สุนันทินีงันไปครู่ใหญ่จึงพูดออก ตายแล้ว ตายแน่เลย เขาต้องไปบอกพ่อแน่ๆ หล่อนมองหน้าการชนกอย่างตระหนก โธ่ อุตส่าห์ปิดกันแทบตาย ทีนี้ละแย่แน่ๆ การชนกกัดริมฝีปาก ขมวดคิ้วมุ่น แต่ก็พยายามปลอบโยนสุนันทินี อย่าตีตนไปก่อนไข้เลย กัปตันคนนี้ท่าทางเขาเป็นคนดี ผมไม่คิดว่าเขาจะมีนิสัยช่างฟ้อง ว่าได้เหรอคะ เขาอาจไปบอกพ่อ เขาเพิ่งรู้จักกับท่าน จะให้เดินไปบอกว่าเจอลูกสาวท่านกำลังจูบปากคนงาน ท่านอาจเตะเขาลงจากรถ แต่ถึงยังไงผมก็ไม่เชื่อว่าเขาจะเป็นคนช่างฟ้อง คุณคิดเองทั้งนั้นเลย วันนี้ผมต้องแวะไปท่าเรือ ผมจะพยายามหาโอกาสพบกัปตันเขา และผมจะลองอธิบายขอความเห็นใจ คุณจะบอกว่ายังไงคะ ยังไม่รู้เลย แต่ผมคงอ้างอะไรได้สักอย่าง ไม่ให้เสียถึงนั้นหรอก คุณทำได้หรือคะ คุณจะไปพูดกับเขาจริงๆเหรอคะ จริงสิ ไว้ใจผมเถอะ เขาอาจไม่ฟ้องพ่อ ถ้าคุณพูดกับเขาดีๆ ผมก็หวังอย่างนั้น ผมจะพยายาม เขาจับมือสั่นระริกของหล่อนมากุมไว้ ก้มลงจุมพิตปลายนิ้วด้วยริมฝีปากอบอุ่น นันจ๋า ไม่ต้องกลัว ผมจะดูแลทุกอย่าง ถ้ามีอะไรผิดพลาด ผมจะพยายามส่งข่าวมาให้รู้ล่วงหน้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก เป็นหน้าที่และความพอใจของผมอยู่แล้ว ที่จะดูแลนัน รอฟังข่าวจากผมนะ ค่ะ นันอยู่บ้านทั้งวันเลย กาญชนกหยิบแฟ้มเดินออกไปจากห้อง สุนันทินีเดินอย่างอ่อนเปลี้ยกลับห้องส่วนตัว ตลอดวันหล่อนนั่งรอฟังข่าวอย่างกระสับกระส่าย หล่อนกลัวว่าบิดาจะเกลี้ยกล่อมกลับมาด่าทอและเอตโรที่หล่อนลอบเล่นรักกับคนงานในไร่ หล่อนจะสารภาพว่าเขาเป็นสามีก็ไม่ได้ เพราะบิดาจะทราบว่าหล่อนจงใจแก้เผ็ดท่านที่ยื่นคำขาดให้หล่อนแต่งงาน มันอธิบายลำบากว่าหล่อนเป็นม่ายสามีตาย แต่ทำไมจึงมีสามีอีกอยู่อีกในชื่อหนึ่ง มันอันตรายด้วยสำหรับตัวกาญชนก มีคนงานมาที่บ้านคนหนึ่ง สุนันทินีใจเต้น คิดว่าอาจเป็นคนมาส่งข่าวจากกาญชนก แต่ก็ไม่ใช่ กว่าการชนกจะกลับมาก็เย็น เขามาพร้อมบิดาของหล่อนด้วย จึงหาโอกาสพูดกันไม่ได้ หล่อนพยายามสบสายตา เขาเพียงแต่ยักไหล่ จนค่ำหลังอาหาร เมื่อเขาลาไปที่พัก หล่อนจึงได้โอกาสติดหลังไปที่เฉลียงหน้า ว่าไงคะ หล่อนถาม อ๋อ เขายิ้ม ผมพบกัปตันแล้วล่ะ ก่อนเขาจะออกเรือกลับ เขาบอกผมว่าไม่ใช่วิสัยสุภาพบุรุษที่จะพลทนาเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น เขาไม่ฟ้องนะคะ หล่อนรู้สึกโล่งใจ ไม่ฟ้องครับ เขาไม่เชื่อ เขาว่าไม่ใช่เรื่องของเขา สุนันทินีรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจ จนเช้าจนเข้านอนแล้วคืนนั้น หล่อนจึงนึกได้ว่าถูกกาญชนกแกล้งให้กังวลตลอดวัน และมาบอกเอา เรียกว่าในนาทีสุดท้าย จบบทที่สี่สิบสอง